แต่มันกินกันแล้ว
เองบ่ได้เกี่ยวแล้วมาเกี่ยวข้าว
ปลาแดกสดนี่พี่อ้าย
โอ้ยคักขนาด
ตำใส่ปลาแดกสดนี่
อืม
กินนำลาวเนาะ เขาว่าแนวนั้น
มันบ่ได้คักขนาดนี้
เฮ็ดเองบ่
เฮ้ย ว่าเป็นหยังเนาะ
ปลาเป็นหน่วย
ใส่น้ำตาลจักหน่อยอยู่บ่
ใส่หั่นแหละเนาะ ใส่
จักหน่อยเนาะ
เออ น้ำตาล แป้งนัว บ่มีแต่บักเล่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาบักเล่นมา เอามาแต่บักหุ่ง กระเทียม บักพริก บักนาว บักเล่นบ่มี
แบบนี้เผ็ดอยู่นี่
เฮ้ย เอามาเฮ็ด ล้างน้ำมือนะ เอา ซ้อ ซ้อ มานี่ กูสิล้างให้นี่ ยามมานี่ กินมาแต่เฮือน เบิดแล้ว มันสิบ่ขมติพี่อ้าย เฮ็ดแนวนั้นน่ะ ละกะกาบมันออกบ่เบิดน่ะ ผ่าเคิ่งกะบีบเอาน้ำมันลงไปหยา
เนาะ นี่
มันมาตำกล้วยตานีเพิ่นอีแหละก็ได้นะ ไปเลาะกาบบักนาว
มีบ่ได้ออกในน้ำ บ่ได้มาทุบก่อน
ซับซับ เก็บเอาถุงยางแม่เฒ่ามาอยู่นะ หาหน้าน่ะ แล้วมาเกี่ยวข้าวตะวิดนะ
แต่กะปูเนาะ ปูดองคักเลย
คือมันการหยางมันไปไสล่ะ บ่ ดูสิ มันหยางมันไปไส ไม่ใช่ ดูสิ
ต้องหลังไป
ตายเลย มันตาย
นั่นนะฮะ ไปเก็บเอาไปนะ
วันนี้กินส้มตำ
ขี้มือ
ขี้มือพ่อใหญ่เงี่ยง เอามาแซ่บๆ เด้อพี่อ้าย
โอ้ย ไม่ถูกขาบ่
เฮ้ย มึงขีดจะปากโคกนะเฮ้ย ขีดจะจวดนะ
เฮ้ย แนวดึงมันบ่มีบ่
ฮะ
แนวจวดจวดมัน
อิหยังจะจวด
แนวหอกดึงมันมีนะ
บ่มีละ ซ้อนนั่นน่ะ มันจังแซ่บ
มันแซ่บบ่
คักบ่พี่น้องเอ้ย เปิดตำบักหุ่งฝีมือพ่อใหญ่เงี่ยง ทีละหิวข้าวอยู่บ่ ฝีมือพ่อใหญ่เงี่ยงปะทะหญิงจ่อยค่ะท่านผู้ชม อ้าว
ได้เสือนี่
เสือไผสู้ อันนี้ปลาแดกถืกเด้อ เสือนี่สู้
ใจบ่
เสือแหละ
เสือบักแหล่ แกงไก่ เอาเข้าไปแกงอยู่เฮือนแม่ใหญ่เงิงพี่น้อง บ่เฮ้ย โตสิไปกินหยังนะหั่นน่ะเฮ้ย พี้ หม่องมันกว้างๆ แปนๆ พี้ เอื้อแป เอามาปูพี้
ถ่ายรถไถ
พี้ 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 สิปูยังได้หกๆ น่ะบ่ พี้
เนาะ ย่านแดดเหรอ
แดดมาแต่ไสบาด
ขนาดแก่เขาก็ยังแดด
เออ
ใส่หน่วยหนึ่งเองล่ะ
เจ้ากะซีมเบิ่งติพี่อ้าย ปรุงแล้วเจ้ากะซีมเบิ่ง เอามือเจ้าน่ะเจ๊ะเจ๊ะกะฮู้แหละ
เอาบ่วงเด้อ นี่ๆ บ่วง
นัวอยู่บ่
โอ้ ครับ เป็นหยัง
กลายว่านัวมาแล้วอะ เป็นนัวอะไรอะ
แต่ว่าปลาแดกดิบบ่ได้กินนำเพิ่นนะพี่น้อง บ่ได้ถือเขาติบข้าวได้ ลืมให้อีหล่าเอามา ทางแม่บ่ทันอยากกินข้าวแล้วแม่น่ะ กินข้าวหว่างสวยๆ นี่ พี่น้อง พ่อใหญ่เงี่ยงปรุงให้เรียบร้อย พ่อใหญ่เงี่ยงตำบักหุ่งสู่ทีมงานยายแปรกิน
ปานยัง
หน่วยบักพริก บักพริกซื้อนำแม่เอี้ยนะจอย กูซื้อนำแม่เอี้ย เคิ่งโล
ตัดเผ็ดเนาะ
หาแนวเต็งโลดเฮ้ย รถอีห้างไผคันนี่นะบ่ รถอีห้างบักแหล่บ่ เดี๋ยวให้ยิงจอยหยวกก็ได้พี่อ้าย แกงไก่บ่ทันมาฮอดดอก
โอเค ไผเอาไหม
บ่พี่อ้าย เจ้าสิได้มัดมือเลยนะ บ่มื้อนี้นะ
มัดทางนั้น เอามันไก่
โอ้ เออ เออ มัดเอามันเมิดบ่ทางแคมทางอะ
บ่เบิดดอก ทางเบิดนี่
เบิดโลดเดียว
ไปยังสิบ่เบิด เมิดนั่นแหละ ลูกเขยก็ไปเติมพลังพอแฮง
พลังพอปานนั้นแหละ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดอกนะ พลังก็แต่พลัง มันบ่สู้ว่าบ่มีพลังซั่น พลังเฮ็ดแข่งเนาะนะ กับพลัง
เอาเบิด ยันแต่เขา
ผู้บักยอดเซ่ขึ้นมาละสิ เอาเบิดหมากันแล้วเฮ้ย
เออ พลังก็เบิดเลย พลังก็สิตายเขาซ้ำ เรียกก็บ่ได้บาดนี้ เบิดพลัง แห้งแล้วไปเลยแห้ง
เจ้าซีมเบิ่งส้มแล้วบ่ เออ ผ่าแบบนั้นแหละพี่ใหญ่ ไปสิเลาะคือเจ้านะ เหมือนตำกล้วยทานี่เจ้าได้หั่น ป้าพี่น้องเอ้ย เต็มครกเลย พ่อใหญ่เงี่ยงเฮ็ดแล้ว ฝีมือพ่อใหญ่เงี่ยงไม่ได้ซ้อค่ะ
เอาลงไปสตี้ หิวไปสตี้
จอยเอ้ย เอาถ้วยมาตัก เอาไปตักผู้จอยย่อหม้อนะ ไปตักอยู่พุ้นโลด เฮ้ย ปิ้งไก่นี่เฮ้ย
อื้อหือ
ออกนะ มึงอย่าเฮ็ดหยัง แข้งขาบ่ได้ติดกับกูดอกว่า ออกไปเบิ่ง
กินข้าวกินน้ำเด้อ ซื้อสิแล่นปะโลดใต้ปะโลดเหนือมาหาแนวกิน ซันผ้ากูโลดได้บาดนี้
เอาเวีย เอาเวีย แม่งมึงสิซื้อแล้วกูจัง
แกงไก่ผู้ใหญ่
ผมบ่ดี
ไก่ฝีมืออันสลามใหญ่เงินพี่น้อง แกงอ่อมไก่
ยอดเอ้ย
ย
ยอด บักยอด
มึงกะขะล่นตอนไก่ขึ้นมาเลยก็เฮ้ย มึงกะ
ยอดเอ้ย
นั่นนะ
ให้มันมีตอนแหน่เด้อจ่อย มันขว่ำซะเด้อหั่นเด้อ ผมผู้ใด
กินพี่น้อง ไก่ แกงไก่ ตำหมาก ตำหมาก ฝีมืออันพ่อใหญ่เกียม เรื่องความนัวนี่บ่ต้องห่วง
ไก่ตายไปเฮ้ย
อันไอ้กง
คือบ่ตัวใหญ่จะต้มวะ
จะถือบอล
เออ เอาว่าปีกข้างนั้น เอาสิกินนำหลัง
ว้าว
โอเค เอามาพี้
เฮ้ย ตักอันแกงไก่มาให้กูนำถ้วยหนึ่ง กูสิกินนำหลังคือกัน กูถ่ายคลิปแล้ว
น้ำเผาเด้อ
หนังขอโขกก็ได้เฮาไว้นะ
กูขอตับมันนะจ่อย
ของมึงเอาตีนให้กูเฮ้ย กูบ่ชอบตีน เฮ้ย
อีจ่อย
กูบ่ชอบตีนเฮ้ย
อีจ่อยมันรู้จักความแล้วเอาตีนให้
เอาตีนออกไปไกลๆ กู
มาละแม่ นั่นซะละ
เอายับ ยับออกจากเจ้า ยับ ยับ ยับ
เข้ามาได้ไหมลูก
เอามาได้หัว
มาเฮียงพี่ เฮียงไอ้สีพี่ เอาไหม เข้าแล้วลูก
มาเด้อ มาเด้อ มาทางนี้ต่อ คนงานมา บ่มีไผขาด มีไผหาย
ผัว ผัว
ผัวอีสี ไปทางไหนแหละ
ไม่ เมียหายโกโก้ค่ะให้นา
เหลือใจ เหลือใจแฮง
เดี๋ยวไปล้างมือวะ ไปล้างมือ
เวีย มึงไปเข้าข้างอีจ่อย ผมดูมาง่องก้นมาเกาะกูสิหีดก็เบิ่ง
มึงยังมึงจะหาย
แล้วว่าไปไก่แล้วมาได้
เอาใส่ถุงลูก โทรศัพท์นะ มา มาพี่มา
ปิ้งไก่นะ อัน เอาใส่จานไปทางผู้แด แบ่งไปผู้ใดผู้
เออ มาแต่ทางเดียว
เออ เออ ย่อไปทางนั้น
ต้มไก่ก็เอาไปผุน
ป้าตุ้ย
นี่เอาไป
เอา คันเอาไป เอาไปเบิด
แม่เจ้าบ่กินข้าวบ่แม่
แบ่งไว้ แบ่งไปคนนึงที่
หัวปลา
เออ
ครับ พ่อใหญ่เกียมเป็นคนแกง
นั่นแหละ 50,000 แหละ เป็นอะไร
ยับไปอีกล่ะ ยับไปทางเออสีพุ้นลูก
กินโลดเฮานะ มีหน้าที่กิน กินโลด
โอ้ย ไม่ยัง
ปวดหัวเลย
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
ตากแดดแล้วปวดหัวมุก
เวลาสิกินสิหยำเลย มันบ่จักมา
แต่ว่าแล้ว
พ่อเฒ่าไปแล้ว ลูกเขยไป ไปเอง ไปบ่เหิงได๋ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งเป็นจั่งใด จ่อย ซิมเบิ่งดู ฝีมือพ่อใหญ่เงี่ยงนะ
เด้อ เด้อ เสียมาเด้อ จ่อยเด้
ซิมเบิ่งดูจ่อย
ไปใส่เพิ่นแหละ มาเด้อ กินข้าวเด้ออีลอย
มา มา ไปทำกันเด้อ
เด้อ เด้อ เด้อ
เฮาไปกินข้าวแล้วมันบ่อยากข้าว
โอ้ย บ่อยากก็บ่กิน พ่อใหญ่คันแก้วเอ้ย บัดเจ้าอยากเจ้าจั่งมาปั้น ของกินไปแล้วหว่าง 10 โมงกว่า
กินไป
มันลึกๆ แล้ว
ปั้นกินได้ดีนะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วมันบ่อยาก
ข่อยพอสิว่าคือว่าห้องกินข้าว
บอกว่า
ร้อย มันด่าก่อน
เด้อ ร้อยข้าวเด้อ โอ้ ลืมนะ
ไก่ลูกสาวเด้อซื้อหาเอ้ย จัก บ่ฮู้ซ้ำ
800
<laughs> อีลอยสิให้โตเท่าใดบ่ฮู้ซ้ำ <coughs> แซ่บอยู่จ่อย ตำบักหุ่ง
แซ่บอยู่เฮ้ย
แต่ให้อีจ่อยเราไปเฮียงผัวเขา พ่อใหญ่เงี่ยงไปประคัดจังหวะมัน โอ้ย
ว่าสิส่งอีจ่อยผู้ไปข้างผู้เสี่ยว ผู้พ่อใหญ่เงี่ยง ไปนั่งควงหนึ่งเงือกไงเลย
เอ้ย บ่จักความพ่อใหญ่เงี่ยงนี่ ไปนั่งควงขัดจังหวะอีจ่อย
อีจ่อยมาใส่หางตาอยู่จ้ะค่ะ
เจ็ดเจ็ดเนี่ย นั่นเด้น่ะ ลูกมึง ลูกก็แนมเบิ่งหน้าแม่อยู่หั่นน่ะนะ
ร้อยเอาบ่แม่ นี่เอ้ย เอาบ่แม่ แม่จ่อยนะ ลูกกูก็บ่จักถีบหยังดอก ตัดผมหน้าม้าเอง กูให้จำย่อยอยู่
ไปไสน่ะ
เด้อ เขาเด้อ
มันอยู่ในไส บ่เปีย
มันเถียงน่ะ มาเด้อ เขาเด้อ
มันแบกอันนั้นขึ้นเมือแล้ว บักยอดนั่น
มันได้ให้มันกลับไปอยู่นั่น
บักยอดนะ
อยู่ในไสซะ
เออ มันขึ้นห้อง
ออกแล้วเขาก็หายเลยเนาะ
หัว หลายเติบเนาะ นายายแปรก็หลายเติบเลยพุ้น ต้องหอดพุ้น
มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่ฉันเมือสากแบตว่าซั่นเฮ้ย
เอ้า เอ็งก็ถ่ายคลิปปกติเนาะ คราวหนึ่งเพราะว่าเสียงสนั่นขึ้นไห้โกโก้ อ้าวว่ะ ถ่ายคลิปอยู่ดีๆ อีซีหายผัวกับพ่อ
เฮาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์
<laughs>
เมือสากแบตเลยบ่ฮู้เรื่อง
ผู้อยู่ก็ยังยืนงง
ตำบักหุ่งเพื่อไปไกลทางนี้นะ
กลับออกมาทางนี้ประสานชี
เนี่ย ไปอีก
เอาออกทางพักนะ
ถ้วยเบิดบ่ ถ้วยเบิดบ่
ที่ตูดไปวาง
ไปอีกทีมาถึง
เด้ ตักใส่ตอนนั้นก็ได้ฮะ
แล้วก็อีซี่นี่มันมาแล้วแต่ว่า
มาแล้ว
หายักไปทางไหน
ตักมาหาเด้ ถ้วยตัวปิ้งอันนั้นเฮ้ยกอง
เนาะ อันนี้เท่ขึ้นใช่ไหมเนาะ
เนาะ
โอ้ย ไปสิไปเทให้ได้ หัวปลายายแปร
เดี๋ยวไปจัดการเจ้า
เท่ทุกอย่าง
โอ้ย
กินว่าป่า แพนก็ไม่น่าปานใด
ตัก เมียตักพุงนะ
มันมาหว่างใดนี่นะ มาแล้วคือเห็นว่าย่างลงมาบ่ได้ จักไปทางใดซะ ย่านเมียมันด่านี่
แม่มันด่าบ่
ยังแม่ที่สองด่า สิย่านหยังเนาะ ขนาดนั้นยังสิมาย่านอยู่
ด่าก็ยอมหั้นแหละ คันตัวเองเปลี่ยนบ่ได้ ก็มีแต่ยอม ยอมหมุนเขายุกๆ หั้นแหละ เบิดเท่านั้นแหละ เอายอมอย่างเดียวหั้นแหละ
ว่าจะเหมือนหอมแก้ม
บัดฮักกันบ่เวีย ฮักกันแล้วก็หอมแก้มกันบ่
บ่เวีย มึงเห็นเขาหอมแก้มกันบ่
มาสั่งกันได้ไส หายเพราะว่าอยู่แถวไหนากะ แม่กันเนาะ พี่แม่ใหญ่สตีสิตื่น ร้านกูไปยังจังหวะนี่ แซ่บอยู่แกงไก่ คือบ่เห็นมีไผว่าจังใด
ว่าตำบักหุ่งยังลา ตำบักหุ่งลา ตำบักหุ่ง
ยังลาตำบักหุ่งอยู่ แต่มาสะถอกขึ้นสะถวยไปเบิดสตีจะมากินแลง กินแต่ตำบักหุ่งเด้อจ้ะ
บ่แซ่บปานใดตำบักหุ่งนี่
หาว่าไปเลย
เอ้า เอ้า แม่ใหญ่เงิง เจ้าบ่กินข้าวบ่ เฮาลืมเจ้า
เฮ้ย ยาย ไปเริ่มหาข้าวหน้าได้
ไปลมข้าวหน้า
เงิงสีทนได้เด้อ อย่าคิดว่าเงิงสิเป็นลมนะ
ใครแต่มื้อนี้บ่แดดแฮง ครึ้มๆ บัดแดด บัดครึ้ม บัดลม พังเด้อ บัดบ่ายๆ นี่สิพากันแล่นหูหลูบ คันมันสิมาอีกนี่นะ
เออ พ้นนะ เป็นว่าแดด
พ้นนั่นแหล้ว เลาะบ่ายนี่พังเบิ่งว่าขี้เมฆหลายแบบนี้นะ คืออยู่เด้ เฮาเบิ่งนะคือสิบ่ตกแต่ละมื้อนะ เพราะว่ามันแดด
มันมืด มันมืดกึบมาก
มันตึบมาแล้ว มันมาโลด โอดโอดมาโลด
เฮ้ย มันตั้งเนาะว่าน
ผู้บ่อยากมันคือกินคำใหญ่แต่ว่า
ไปผู้เฒ่านี่
บ่ทันอยาก ว่าจะอึกนึกอยู่
ไม่ใช่คำใหญ่ กินแต่คำใหญ่